สวัสดีครับท่านผู้ชมยินดีต้อนรับสู่รายการ หมีทีวีหมีชาแนลTVครับ อันนี้อะไรนะ โครงการคนละครึ่ง เขารับโครงการคนละครึ่งด้วย สนใจไหม59 บาทเอง อันนี้ก็จะเป็นพวกอะไรนะ หยกสดเป็นพวกขนมไทย เบเกอรี่
อาโหร่ยย
งานอร่อย
วันเฟ
Fun Fair
เฟสติวัล
Fun Fair Festival
เฟสติวัล
Fun Fair Festival กุยช่ายมหานคร จะเป็นบรรยากาศแบบ ไทยๆ ต้อง super safe เลยเพราะว่าคนเดินเยอะมาก อันนี้ก็จะเป็นพวกอะไรนะถั่วเทพ ซิฟฟ่อน โอ้โหมางานเดียวครบเลยนะเนี่ยอาหารขนมเขาเยอะมากเลย
ชิมได้นะคะหวาน
สนใจไหม กุ้งแซลมอน กุ้งดอง กุ้งแช่น้ำปลาก็มีนะ
ใช่ค่ะลองชิมดูก่อนได้ค่ะน้ำจิ้มมะนาวแท้เลยนะ
สดเนาะ สดอันนี้ก็จะเป็นพวกอะไรนะ แกงเขียวหวาน จะเป็นพวกแกงเขียวหวานโหน่าทาน
แวะได้เลยค่ะร้อยเดียวค่ะ
ข้าวเกรียบ
แวะได้เลยค่ะสามห่อร้อยสามห่อร้อยค่ะชิมได้เลยจ้า
ผัก ออเจนสถาน วิแกงเขียวหวาน นี่เขาก็จะมีให้ชิมด้วยนะ
แวะได้เลยค่ะชิมได้เลยค่ะสามถุงร้อยเดียวจ้าค่ะแวะได้เลยค่ะแวะก่อนได้เลยนะคะ
ข้าวเกรียบผักหวาน น้ำพริกด้วย
แวะได้ชิมได้เลยค่ะ
แม่ค้าใจดีด้วยนะครับ อันนี้ก็ ขนมบ้าบิ่นยักษ์หรอ หวานน้อยครับเขาบอกขนมบ้าบิ่น ชื่อร้านมะพร้าวหอมนะครับ น้ำมะพร้าวหอม อันเลยเลย มีหลายรสนะครับ ไส้มะพร้าวข้าวโพด ดั้งเดิมลูกชิดมันม่วง ขนมบ้าบิ่น หวานน้อยแป้งน้อย อันนี้แกงใต้ แกงใต้ ต้นตำรับ นครศรีธรรมราช
คอนเซ็ปต์ของพี่หุยมีอยู่ว่า
อันนี้มีลูกชิ้นปลา โปรโมชั่น100ทุกอย่าง จะเป็นพวกของดองของสด ไม้ปั่น ทางนู้นยังไม่ได้เดินฮะ
ตรงนี้ก่อนไปทางนู้น
อ๋อของดอง
คล้ายๆมะขามป้อมใช่
ใช่ไหม อร่อยไหม อร่อยเนาะ
หมูเด้ง
นี่ก็จะเป็นพวกขนมไทยนะครับ
เจาะมีแต่ปูปูเนื้อปู
อาจารย์เนี่ยปู แล้วหมดเลยอันนี้ก็จะเป็นตัวแปลก จะเป็นโซนขนมหวาน โอ้น่ากินนะเนี่ย สนใจไหม
มาเลยค่ะ
ขนมครกอ๋อขนมครก
เห็นน้ำจิ้มหอมมะพร้าวกะทิประมาณเหลือค่ะพี่ทานอะไรดีคะ
ขนมครก เอาไหม โอ้ยเชลชิมชิมด้วยอันนี้ เนี่ย ขนมบ้าบิ่น ทองม้วนสด อันนี้หลายๆขนมไส้ครีม มีสายไหมด้วย
ก็ไปอยู่ดู
ขนมฮอกไกโด มีหลายรสมีน้ำต้มด้วย อันนี้ก็จะเป็นลูกชิ้นนะครับ บ้านแม่มด
ซื้อเป็นของฝากได้นะคะขนมเจ้าดังสระบุรีจ้า
ที่เขารอ1 ปีอ่ะจำได้ปะ
ได้ ของฝากได้ทุกอย่าง
เนี่ยบ้านแม่มด
ว่าของไข่เค็มเปลือกเป็นผู้ลาดำค่ะขนมเจ้าดังสระบุรีนะคะ
สนใจไหม
ไข่เค็ม
สนใจไหม
ขายดีไหมจ๊ะ
ขายพอได้ค่ะ
บัวไข่เค็ม
ไข่เค็มจะเป็นตัวนี้นะคะ
อร่อยไหม
อร่อยมากตัวนี้เป็น signature ของหนูเลยค่ะสีส้มใครๆก็รู้จักบ้านแม่มดเปิดให้ดูนะคะ
ที่ต่อคิวประมาณ1 ปีอ่ะ
ขอบคุณค่ะพี่ตอนนี้จะยากหน่อยเพราะว่าคนสั่งกันเยอะ
อืม อืม
ซื้อกันหนูได้ทุกไส้
ใช่
อันนี้เขามาถ่ายแล้วเขาลงพรุ่งนี้ลงวันนี้เลย
เออขอบคุณค่ะ
อืม ครับอ่ะมาอุดหนุนได้
ไส้เลยนะคะมีฝาสีส้มนี่เป็น signature ของหนูจะเป็นไส้ถั่วไข่เค็มค่ะฝาสีฟ้านี่จะเป็นเผือกนะคะเป็นไส้เผือกเป็นไส้มันม่วงค่ะสีเขียวนี่จะเป็นงาดำแล้วก็คนไหนที่ชอบไข่เค็มก็จะเป็นถั่ว
อ๋อ อ๋อ
ชอบตัว
ล้วนนะคะ
อ๋อชอบถั่วถั่วไข่เค็ม
ถั่วล้วนงาไข่น่าทานมากนะคะ
ใคร
ไข่เค็มจะถั่วล้วนค่ะมีหลายอย่างให้เลือก
อืม อืม
หยิบลำดวนหนูก็ทำมาใหม่ๆเลยนะคะตัวนี้จะเก็บได้นานไอตัวนี้ขนมเปี๊ยะหนูเราจะอยู่นอกตู้เย็นได้2 วันแล้วก็แช่ตู้เย็นต่อได้3 ถึง 5 วันนะคะแต่ถ้าเป็นตัวนี้นี่เก็บไว้ได้นานได้เลย
อืม อ๋อตัวนี้เก็บได้นานได้อ๋อ
ข้ามปีได้เลย ไปใส่บาตรไปข้ามปีไปปีใหม่ได้หมดเลยค่ะเป็นขนมไข่เค็มนะคะ ได้เลยขอบคุณมากๆเลยค่ะ ตอนนี้น่ารักจังเลย
อืม
แม่มีเศษ 20ไหมคะ
อืม อืมก็เนี่ยตรงนี้ นี่
เออใช่
มีหลายไส้
แม่มีเศษ20 บาทแม่ให้หนู20 บาทได้ไหมคะหนูจะได้ทอน900
มี40 บาท
เช้า วันใหม่แสนสดใส เปิดจอไว้สิเจ้ามีจะพาไป เจอเรื่องราวดีๆเสียงหัวเราะลอยมาในอากาศใจนวลใจให้ทุกนาที โลกนี้มีสีรุ้งมากมายใหญ่หัวใจ จะเห็นแสงในวันใหม่ MeehChanelTV มาวันยิ้มไปกันทุกที ความสุขนี้อยู่ไม่ไกลแค่เปิดใจ ดูไปกับมี MeehChanelTV มาร่วมยิ้มไปด้วยกันทุกที ความสุขนี้อยู่ไม่ไกลแค่เปิดใจ ดูไป ก็มา มี Channel TV มาร่วมยิ้มไปด้วยกันทุกที ความสุขนี้อยู่ไม่ไกลแค่เปิดใจ ดูไป ก็มา
ครับ อันนี้ก็คือบรรยากาศในงานนะครับที่จัด เหมือน ไทยโบราณเลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นพวกขนมไทยนะครับต่างๆนะครับ ขนมโบราณ ครับใครมาในงานนี้นะครับ ก็จะเหมือนกับเป็นบรรยากาศย้อนยุคครับ อันนี้ก็จะเป็นของอยุธยาก็จะเป็นพวกโรตีสายไหมนะครับ ทุกร้านนี่ก็ ส่วนใหญ่ก็จะรับคนละครึ่งกันหมดเลยนะครับ เห็นไหมครับ จะรับคนละครึ่งอันนี้ก็จะเป็นเก่าลัก คั่วกันร้อนๆเลยนะครับ เก่าลักร้อนๆ ราคาก็คือราคา ก็บ้านๆเลยครับ พอได้ครับพอได้ครับ ให้เยอะพอสมควรนะครับ พวกกับข้าวอะไรพวกนี้นะครับ อันนี้จะเป็นโซนเกี่ยวกับ เสื้อผ้านะครับ ก็จะขายเสื้อผ้าทั้งแถวเลยนะครับ เป็น ของวัยรุ่นก็มีนะครับ ก็ของผู้สูงอายุก็มีนะครับในงาน นี่ครับ ก็จะเป็นกางเกงเห็นไหมฮะ ของวัยรุ่น ค่อนข้างเยอะเลยนะครับ ผู้สูงอายุก็พอมีนะครับ อาม่าเราก็ซื้อได้มาก็ชุดหนึ่งเหมือนกันนะครับ นี่ครับเสื้อผ้าของวัยรุ่น อันนี้ก็จะเป็นพวกริบบิ้นของปีใหม่นะครับ อันนี้ก็จะเป็นน้ำหอมนะครับสวยๆ ราคาไม่แพงนะครับ สามารถเลือกซื้อได้ นี่ครับเอามาได้แล้วครับตัวหนึ่ง ราคาไม่แพงนะครับ หลักร้อยเท่านั้นเอง ตัวนี้ซื้อรู้สึกว่าจะ390นะครับ ถ้าเกิดจำไม่ผิด ราคาไม่แพงครับ หลักร้อยเท่านั้นเองครับ อยู่ในห้างฟิวเจอร์พาร์ครังสิตครับ อันนี้ขากลับผมก็จะแวะร้านนี้นะครับ เพราะว่าจะ เคยซื้อกินอยู่ที่โอซาก้านะครับ ซื้อที่โอซาก้าจะแพงกว่านะครับ อันนี้ก็อยู่ที่ ชิ้นหนึ่งก็200กว่าบาทนะครับ ราคา200กว่าบาทต้นๆนะครับ ไม่แพงครับ ชิ้นก็ใหญ่เหมือนกันนะครับ เป็นชีสเค้กครับ แล้วก็หน้าร้านเขาก็จะให้ชิมฟรีด้วยนะครับ มีหลายรสชาติเหมือนกันนะครับ เราสามารถซื้อได้เลยนะครับ อร่อยมากๆเลยครับ แนะนำเลยครับ อันนี้ ชื่อร้านอะไรนะ ฟูว่าฟูว่าครับ ถ้าเกิดบอกผิดก็ขออภัยนะครับ อันนี้เขาจะมีให้ชิมฟรี เห็นไหมฮะ ชิมเท่าไหร่ก็ได้นะครับ ซื้อหรือไม่ซื้อก็ไม่เป็นไร อันนี้ผมเมื่อกี้ลองทดสอบ ชิมไปหลายชิ้นเหมือนกัน แล้วก็เดินไปดูของอย่างอื่นครับ ขากลับก็เลยมากลับมาซื้อครับ เขาก็ไม่ได้ว่าอะไรนะครับ ก็ชิมได้ครับ พนักงานก็สุภาพแล้วก็ใจดีด้วยครับ อันนี้ก็จะมีขายหลายอย่างเลยนะครับ ครับ ช่วงนี้ที่ผมไปซื้อก็จะเป็น ธีมของคริสต์มาสนะครับ ก็จะมีหมวกซานตาคลอสให้ด้วยนะครับ 3 ชิ้นนี้ก็จะอยู่ที่ประมาณ129 บาท ครับ หากซื้อครบ 4 ชิ้นนะครับ ก็จะได้ตุ๊กตานะครับ ที่แขวนอยู่หน้าร้านไปเลยนะครับ 1 ตัวครับ อันนี้นะครับ ก็เลยประชาสัมพันธ์กันนะครับ ช่วงนี้เขาเป็นโปรโมชั่นของเขานะครับ เป็น มัสคอตของทางร้านนะครับ ครบ 4 ชิ้นนะครับ รับตุ๊กตา 1 ตัวรับไปเลยนะครับ อันนี้เราซื้อแค่ 2 ชิ้นพอแล้วนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวกลัวว่าจะทานไม่หมด ชิมได้ลองเลยนะครับ เขาจะเขียนไว้หน้าร้านก็ชิมได้เลยนะครับ ซื้อหรือไม่ซื้อก็ไม่ว่ากันนะครับ อันนี้ก็ อร่อยมากๆเลยนะครับ ผมก็ชิมไปหลายชิ้นเหมือนกันนะครับ ครับ อันนี้เขาก็ทำกันสดๆร้อนๆเลยนะครับ อยู่ในร้านนี่นะครับ เห็นไหมครับ เขาก็จะมีตู้นะฮะ อันนี้ก็จะเป็นการแพ็กเกจจิ้งนะครับ ทำออกมาเสร็จปุ๊บใส่กล่องทันทีเลยนะครับ ทีแรกผมคิดว่าเขาเอามาโชว์นะครับ แต่ว่าไม่คิดว่ากล่องมันจะสวยขนาดนี้นะครับ กล่องสวยมากเลยครับ แล้วก็ถุงของเขานี่จะซีล อย่างดีเลยนะครับ ก็คือว่า สามารถเก็บ เอาไว้เลยนะครับ เก็บเอาไว้ใน ควบคุมในอุณหภูมิความเย็นด้วยนะครับ แต่ว่าเขาทำสดใหม่เลยนะครับ ข้างหลัง จะมีเตาอบอยู่นะครับ ทำสดใหม่เลยนะครับ เป็นร้านมาตรฐานเดียวกับญี่ปุ่นเลยนะครับ อันนี้ก็อาม่าของเรานะครับ ก็มา บอกให้ชิมก็ไม่ชิมก็ได้ของมาเยอะเลยนะครับ อันนี้ก็มาจากงานนี้ครับ ได้ของกระจุใจเลยครับอาม่าดีใจมาก ขอบคุณครับอาม่า อาม่าเลี้ยงครับ สำหรับ วันนี้นะครับ ท่านผู้ชมครับเราก็มาถึง ท้ายรายการแล้วนะครับ ก็ได้ของมาเยอะแยะเลยนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับกดกระดิ่งกิ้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 งเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องหมี Channel TV ด้วยนะครับแล้วก็ช่องต่างๆของเราอีก4ช่องนะครับไม่ว่าจะเป็นช่องหมีทีวี1หรือว่าหมี Channel TV นะครับ หมี Channel TV 1แล้วก็หมีทีวีมีเรื่องเล่าด้วยนะครับสำหรับวันนี้รายการของเราก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ติดตามตอนต่อไปนะครับ
ฉันมีชาเนวัน กับเธอมีใจให้กัน ตั้งแต่วันที่เราได้พบกัน มีคำพูดที่เราได้พูดกันว่าเราจะอยู่ด้วยกันไปตลอดชีวิตขอ รักฉันกับเธอจะจูงมือกันไป ตลอดทางไม่มีใครแยกเรา เราจะเดินไปด้วยกันไม่ว่าจะมีอะไรเกิดขึ้น เราจะเผชิญกับปัญหาและความท้าทายแต่เราจะไม่เคยปล่อยมือ เราจะยืนหยัดด้วยกันและจะไม่เคยลืมคำพูดที่เราได้พูดกัน เราจะเผชิญกับปัญหาและความท้าทายแต่เราจะไม่เคยปล่อยมือ เราจะยืนหยัดด้วยกันและจะไม่เคยลืมคำพูดที่เราได้พูดกัน ขอรักฉันกับเธอจะจูงมือกันไป ตลอดทางไม่มีใครแยกเรา เราจะเดินไปด้วยกันไม่ว่าจะมีอะไรเกิดขึ้น เราจะสร้างชีวิตร่วมกันด้วยความรักและความเข้าใจ เราจะเป็นคู่รักที่ดี และจะอยู่ด้วยกันไปตลอดชีวิต ขอรัก